Forward ตรงช่วงซูมก็ได้
เอาไปไป
ไปไป
คนใหม่ผมว่าคุณเป็นใส่รองเท้าเข้าไปเดี๋ยวไป
เสร็จแล้ว
นี่ร้านขายรองเท้า
เดี๋ยวจะเอ่อเปิดขายเร็วๆนี้ครับ
รีบเลย
ค้าขายไปหลายคู่แล้วดีมาก
ยังเริ่มคุยทั้งอำเภอ
อืม
เฮ้ยร้องเพลงอีกแล้ว
อืม
ข้าบอกแกแล้วไม่เชื่อ
อืม เลื้อยเข้าไปเรื่อยๆเลื้อยเข้าไป เลื้อยเข้าไป
ร้อนมาก
ตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่ รองเท้า on the floor แล้วก็จะแบบปูให้เต็มฟลอร์อย่างนี้ครับ
น้องมีความเห็นไง
ก็ดีนะ ก็เดี๋ยวจะมีเป็นรูทางเดินให้หนึ่งช่อง
ยังเริ่มคุยทั้งอำเภอ
ง่ายเพราะว่า
เป็น เหมือนเป็นฟุตบาท
เวลาคนเราเป็นเราคนเราเดินเนี่ยเราใช้ทางเดินนิดเดียวเราไม่เดินทั้งหมด
เราไม่ต้องเดินทั้งหมด
เพราะว่าเราไม่ได้
หนูใส่รองเท้าอันนี้นะ
เอาพื้นที่ไปทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นทางเดินให้
เพอเจอร์เหลวไหล
เราไปไหนมาหน้า
ถ้าว่าปีหนึ่งมันมีสามร้อยหกสิบห้าวันก็ต้องมีแบบประมาณสามร้อยหกสิบห้าคู่
ไม่ กวง
บิ๊กซี
ไป
กวง
กินข้าว
ไปนับสิมากกว่า
ไป ไปถึงอาจจะเกินนะ
ไปไหนกัน
ไปกินข้าว
กินข้าวครับ
เมื่อไหร่มือเปียกแล้วน่ะ